สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวบุรีรัมย์ ชาวอีสาน 20 จังหวัด และคนไทยทั่วประเทศ พี่น้องครับสำหรับพรรคพลังธรรม เราไม่ได้สนใจว่าต้องเป็นรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้านเราพร้อมทั้งสองอย่างครับ แต่สิ่งที่เราคำนึงถึงก็คือเราเข้ามาแล้วทำอะไรให้กับประชาชนได้ครับ ทำอะไรให้กับคนอีสานได้ครับ ข่อยเป็นคนร้อยเอ็ด บ้านอยู่ ทุ่งกุลาร้องไห้ พี่น้องครับ กุลาร้องไห้เป็น100 ปีแล้ว หลังจากนี้ไปพลังธรรมใหม่ จะทำให้ทุ่งกุลาหัวเราะครับพี่น้อง เราจะทำให้กุลาหัวเราะได้ ด้วยวิธีไหน คำตอบก็คือ เราจะมีนโยบายเปลี่ยนชีวิตของคนอีสาน 20 จังหวัด และเกษตรกรคนไทยทั่วประเทศ เปลี่ยนยังไงครับ นโยบายที่หนึ่งของเราก็คือ นโยบาย จะทำให้อีสานกลับมาเป็นอีสานเขียวด้วยพรบโขงเลยชีมูล เราจะผันน้ำโขงจากจังหวัดเลย ส่งตรงผ่านระบบท่อผ่านระบบแรงโน้มถ่วง ส่งน้ำไปทั่วอีสานทั้ง 20 จังหวัด เมื่อไหร่ที่มีน้ำ เมื่อนั้นอีสานจะเขียวเมื่ออีสานเขียวเมื่อนั้นเศรษฐกิจอีสานจะเปลี่ยนไป เศรษฐกิจอีสานเปลี่ยนไป อำนาจของสสอีสานจะเพิ่มพลังขึ้นอย่างรุนแรงและจะทำให้ พรรคอีสานสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ครับพี่น้อง จัดตั้งรัฐบาลได้โครงการทุกโครงการเพื่อคนไทยประเทศและเพื่ออีสานเขียวก็จะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนครับพี่น้อง ถามว่า มีโครงการอีสานเขียวโดยโขงเลยชีมูลอย่างเดียวพอหรือไม่ไม่พอครับพี่น้อง เมื่อมีน้ำแล้ว สิ่งที่เราต้องทำต่อไปพี่น้องสังเกตไหมครับเกษตรกรชาวภาคกลาง ปลูกข้าวปีละ 3-4 ครั้ง รวยไหมครับพี่น้องยังจนใช่ไหมครับ ดังนั้น เมื่อมีน้ำแล้วคนอีสานปลูกพืชได้แล้วมีผลผลิตแล้วไม่พอครับพี่น้องนโยบายข้อที่2ของพลังธรรมใหม่ก็คือ นโยบายหมดหนี้เกษตรกรไม่ใช่ปลดหนี้ไม่ต้องพักหนี้ พรรคพลังธรรมเราไม่ได้สนใจจะมาชิงแชมป์กับพรรคเพื่อไทยครับสิ่งที่เราคำนึงถึงก็คือเราจะมาต่อสู้กับความยากจนของคนไทยทั่วประเทศ นี่คือเป้าหมายเรา เราจะมาต่อสู้กับความยากจนของคนอีสานครับ เราไม่ได้สนใจคะแนนได้มากได้น้อย สิ่งสำคัญที่เราจะทำพี่น้อง ในช่วงแรกผมได้พูดไปแล้วนะครับว่าพลังธรรมใหม่จะมีโครงการ ฟื้นอีสานเขียวด้วยของเลยชีมูล นโยบายที่สองก็คือมีน้ำแล้วไม่พอครับมีน้ำแล้วเกษตรกรต้องขายได้ราคาด้วย ดังนั้นพรรคพลังธรรมใหม่ ดำเนินนโยบาย หมดหนี้เกษตรกร เราจะปลดหนี้เกษตรกรทั่วประเทศจากธกส.และจะเป็นการปลดหนี้ ของเกษตรกรด้วยมือเกษตรกรเอง ไม่ต้องพึ่งพาภาษีของประชาชน คำถามคือปลดยังไง คำตอบของเราคือเราจะออกพรบชาวนาชาวสวนชาวไร่ซึ่ง บังคับในกฎหมาย ว่า เกษตรกรเมื่อขายผลผลิตต้องได้กำไร ที่ผ่านมาสินค้าเกษตรทุกตัวเวลาขายแล้วเกษตรกรขาดทุน นายทุนเท่านั้นได้กำไรพรบนี้จะออกใหม่ เกษตรกรต้องได้กำไร 30% นายทุนก็ต้องได้กำไร ทุกฝ่ายต้องล้วนแต่ร่วมกันในการผลักดันให้เกษตรกรฟื้นจาก ความยากจนได้ด้วยตัวเกษตรกรเองครับ คำถามต่อมานะครับ มีน้ำแล้วขายได้ราคาแล้วพอหรือไม่ ยังไม่พอครับพี่น้องสำหรับชาวอีสาน 20 จังหวัด สิ่งสำคัญก็คือ คนอีสานยังไม่มีสิทธิทำกินในที่ดิน คนทั่วประเทศ มากกว่า1 ล้านครอบครัวไม่มีสิทธิในที่ดินดังนั้นพลังธรรมเสนอนโยบาย ออกโฉนดที่ดิน1 ล้านกว่าแปลงภายใน4 ปี เราจะเริ่มต้นจากกันเขตป่าก่อนพี่น้องกันเขตป่าที่จะเก็บไว้ให้ลูกหลานก่อน นอกเขตป่าที่ประชาชนอยู่อาศัยออกโฉนดที่ดินให้หมดทั่วประเทศพี่น้อง เลือกกี่พรรคก็ยังจนเหมือนเดิมแต่คราวนี้พลังธรรมใหม่ไม่เหมือนเดิมครับ ไม่เหมือนยังไง คำตอบก็คือ3นโยบายหลักที่เราพูดไปแล้วนะครับคือทำให้อีสานเขียวด้วยโขงเลยชีมูล ทำให้ราคาผลผลิตของเกษตรกรเพิ่มขึ้นได้ได้กำไรด้วยพรบชาวสวนชาวนาชาวไร่ และ และเราจะต้องออกโฉนดที่ดินให้เกษตรกร พี่น้องครับ3นโยบายนี้ของพลังธรรม เราไม่ใช่เพียง พูดแล้วทำ เพราะพูดแล้วทำพูดวันนี้อีก10 ปีทำก็พูดแล้วทำ สำหรับพรรคพลังธรรมเราทำทันที ทำทันทีอย่างไรไม่ใช่พูดว่าทำทันทีมีคำพูดนี้ทุกพรรค สำหรับพรรคพลังธรรมเราร่างพรบ ทุกนโยบายเตรียมไว้เรียบร้อย วันแรกที่เข้าสภาเรายื่นพรบเข้าสภาทันที ยื่นพรบเข้าออกเป็นกฎหมายเมื่อไหร่เกิดผลบังคับใช้ทันทีไม่ต้องรอรัฐบาลครับพี่น้อง นี่คือนโยบายทำทันทีของพรรคพลังธรรม พี่น้องครับ พรรคพลังธรรมต้องการให้คนอีสานได้ตัดสินใจว่าคนอีสานที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง17 ล้านคนพร้อมจะเลือกบัญชีรายชื่อบัตรสีเขียวเบอร์27ทั้งอีสานหรือไม่พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องเลือกเราทั้ง17 ล้านคนเราพร้อมจะเดิมพันว่าสมัยหน้าเราทำไม่ได้เราไม่ส่งสสอีสานอีกต่อไปครับพี่น้อง พี่น้องกล้าเดิมพันกับเราไหม นอกจากนี้พี่น้องครับอีกนิดเดียวนะครับ นอกจากคิดแต่เรื่องที่จะทำผลผิดทำราคาให้เกษตรกรแล้วเราลืมไปเรื่องหนึ่งหรือไม่เรื่องเงินทองรั่วไหลของประเทศเกิดจากอะไรเกิดจากพรรคการเมือง มากินงบประมาณใช่หรือไม่ เกิดจากข้าราชการเกือบทุกกระทรวงเกือบทุกระดับ มางาบงบประมาณใช่หรือไม่จนทุกคนพูดว่างบประมาณประเทศ 30-40% ถึงจะมาถึงบ้านเรา ดังนั้นพี่น้องครับพลังธรรมจึงกำหนดนโยบายอีกข้อหนึ่งคือ นโยบายพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติเพื่อจะเอาหลักพุทธมาแก้เรื่องจริยธรรมแก้เรื่องคอร์รัปชันในนักการเมืองและข้าราชการทั้งหมด มีแต่จะต้องแก้เรื่องนี้เท่านั้นถนนทุกสายจึงจะปูด้วยทองคำครับ ครับสำหรับพรรคพลังธรรมใหม่ต้องแสดงความคิดเห็นเพราะว่าเราอยู่ในสภาเราได้ร่วมโหวตเราได้ร่วมในการแก้ไขนะครับสิ่งสำคัญนั่นคือพรรคพลังธรรมร่างพรบกัญชาฉบับใหม่เรียกว่าฉบับประชาชน นะครับที่ถ้าเราเข้าสภาเราจะยื่นเพื่อจะทาบกับร่างของภูมิใจไทยใหม่ เป้าหมายเพราะอะไรเพราะบางข้อยังมีจุดอ่อน เราจะเอาฉบับกัญชาประชาชนซึ่งสนับสนุนกัญชาทางการแพทย์
ฮะ
กัญชาเศรษฐกิจและกัญชาทางสังคมเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลเสีย
ครับ
ตามข่าวต่างๆที่พูดขึ้นมา
อือฮึ
โดยเราจะยึดถือแบบประเทศที่เขาเคยเปิดกัญชาเสรีเช่นอเมริกาบางรัฐเราไปศึกษากฎหมายเขาแล้วว่าเขาทำอะไรอย่างไงที่ไม่ให้เกิดผลเสียหรือแม้กระทั่งเข้ากับสังคมไทยว่ากฎหมายที่พลังธรรมจะไปช่วยแก้เนี่ยแก้แล้วมันจะส่งเสริมให้เราได้ข้อดีของกัญชาทางการแพทย์
ครับ
ข้อดีของกัญชาทางเศรษฐกิจแต่อย่าเกิด ผลเสียทางสังคม
ครับ
นี่คือสิ่งที่พลังธรรมจะทำทันทีครับ ในการร่วมรัฐบาลของพรรคพลังธรรมใหม่นะครับ สำคัญจุดแรก เราไม่ได้สนใจว่าเราต้องเป็นรัฐบาลเพราะว่ามีคำพูดว่าถ้าเป็นฝ่ายค้านจะอดอยากปากแห้ง ทำให้หลายพรรคคิดแต่เรื่องจะเป็นรัฐบาลนี่เป็นสิ่งแรก แต่สิ่งที่เราคิดว่าถ้าเขาร่วมรัฐบาลก็เพื่อจะนำนโยบายของเราที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศไปทำ ดังนั้นพรรคใดที่ยอมรับนโยบายของเราที่จะไปกำหนดเป็นนโยบายของพรรคร่วมรัฐบาลเราก็พร้อมที่จะร่วมกับพรรคนั้น ประการที่
ครับ
3ไม่ใช่แค่นี้นะครับต้องมีข้อแม้ว่าพรรคนั้นต้องไม่ใช่โกงเช้าโกงเย็นโกงเที่ยงโกงทั้งคืน ถ้าแบบนี้เราก็ไม่เข้าร่วม ประการสุดท้ายนะครับ
ครับ
สำหรับพรรคพลังธรรมเราแถลงมาตลอด4ปี เราแถลงมาทั้งตลอด4ปีว่าแม้ว่าเราจะอยู่พรรคร่วมรัฐบาล เราก็จะเป็นฝ่ายค้านในพรรคร่วมรัฐบาลถ้ารัฐบาลโกงครับ
อ่ะโอเคชัดเจนนะฮะ